ห้ามทำแบบนี้ถ้าอยากจะกู้บ้านให้ผ่านนะครับ ผมได้รวบรวม แปด เหตุผลนะที่ทำให้เรากู้สินเชื่อบ้านไม่ผ่าน มาให้ทุกคนฟังกันแล้วครับ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ฮะเราจะมาคุยกันถึงอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญนะครับสำหรับคนที่กำลังจะวางแผนไปกู้ซื้อบ้านกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้าง ที่ทำให้เรากู้ขอสินเชื่อไม่ผ่านนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยส่วนมากเจ้าหน้าที่สินเชื่อเขาจะ reject ผลเรากลับมานะครับ จะมีอะไรบ้างและอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันอย่างละเอียดเลยครับ การยื่นขอสินเชื่อบ้านนะครับ มันก็ต้องอาศัยการเตรียมตัว การเตรียมความพร้อมหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวด้านการเงินของเราเองนะฮะ หรือแม้กระทั่งการเตรียมตัวเรื่องเอกสารนะฮะต่าง ๆ เนี่ย ซึ่งตรงนี้ผมเคยได้ทำคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ได้อธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะว่า การเตรียมพร้อมก่อนกู้นะครับ เตรียมยังไงให้กู้ผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยทำยังไง ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับ สามารถกดด้านบนนี้ครับเพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาคุยกันต่อว่า แล้วอะไรบ้างล่ะที่ธนาคารเขาไม่ชอบนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ธนาคารมีสิทธิ์จะ reject ผลสินเชื่อของเรานะครับ ผม list มาเป็นข้อข้อข้อนะฮะที่เป็นข้อหลักข้อสำคัญอยู่ประมาณ แปด ข้อนะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูกันทีละข้อครับ เรื่องแรกนะครับคือรายได้เราไม่ถึงเกณฑ์นะครับ พูดง่ายๆว่ารายได้เราไม่สูงพอที่จะไปกู้ขอวงเงินสินเชื่อนั้นๆนะฮะ จริงๆเรื่องนี้ครับเรื่องรายได้อะมันเป็นปัจจัยที่สำคัญอันดับต้นๆเลยนะที่ธนาคารเขาจะพิจารณากับเราครับ คืออย่างนี้ธนาคารเขาต้องอยากรู้ถูกไหมว่าลูกค้าที่มายืมเงินเขาเนี่ยมีรายได้อยู่ที่เท่าไหร่ต่อเดือน และไอการที่เขาจะปล่อยเงินกู้ให้เราเนี่ยเขาก็ต้องดูว่ารายได้เราสูงพอไหมนะครับ ซึ่งมันก็ make sense นะครับ มันก็สมเหตุสมผล ยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเราเงินเดือนสัก หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยครับ แต่เราไปกู้บ้าน ห้าล้าน หกล้านอย่างเงี้ยครับ มันก็ค่อนข้างที่จะสูงเกินรายได้ลงไปเยอะถูกไหมไอราคาสินเชื่อเนี่ย ดังนั้นเกณฑ์แรกเลยนะครับ รายได้เราเนี่ยต้องพอดีกับเกณฑ์ที่เราจะไปขอสินเชื่อนะ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ารายได้เท่านี้จะกู้บ้านได้เท่าไหร่ มีวิธีการพิจารณายังไงบ้าง คืออย่างนี้นะครับผมเนี่ยเคยได้ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับว่าเงินเดือนเท่านี้จะสามารถกู้ซื้อบ้านได้เท่าไหร่ ธนาคารเขาใช้หลักเกณฑ์อะไรเป็นตัวคิดเป็นตัวพิจารณาวงเงินสินเชื่อให้เรา ได้ทำคลิปไว้ใน YouTube เนี่ยแหละครับนะฮะสามารถกดด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูคลิปตัวเต็มได้เลยนะครับจะได้เข้าใจตรงกันว่าไอ้เงินเดือนเท่านี้มันสามารถกู้ซื้อบ้านได้เท่าไหร่ และถ้าใน part รายได้นะครับมันจะมีอีกเรื่องนึงครับที่สำคัญเหมือนกัน ธนาคารโดยส่วนมากครับเขาจะกำหนดนะฮะเงื่อนไขของคนที่มาขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ประมาณเอาค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป พูดง่ายๆว่าถ้ารายได้ต่อเดือนเราต่ำกว่านี้ธนาคารเขาก็ไม่รับพิจารณาแต่แรกเลยอันนี้ก็เป็น criteria ขั้นต่ำนะครับส่วนบางแบงค์เนี่ยก็อาจจะขยายเกณฑ์ขึ้นมานิดนึงเช่นบางแบงค์อาจจะขอรายได้ขั้นต่ำสัก สองหมื่น ไหมนะฮะถึงจะยื่นขอได้ สองหมื่นห้าพัน ไหมอันนี้ก็แล้วแต่เคส by เคสไปนะครับดังนั้นเรื่องรายได้ก็มีสองเรื่องตามที่ผมบอกนะรายได้เราถึงเกณฑ์หรือเปล่าอ่ะพอถึงเกณฑ์ปุ๊บรายได้เราเลยขั้นต่ำที่แบงก์กำหนดหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะที่ธนาคารจะพิจารณาว่าผ่านหรือไม่ผ่านครับเหตุผลที่ธนาคารไม่ปล่อยกู้เรื่องที่สองครับคือรายได้บางตัวเนี่ยที่เราไปยื่นน่ะธนาคารเขาไม่ได้พิจารณาให้กับเรานะเพื่อนๆหลายคนคงเคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่าเวลาเราไปกู้ขอสินเชื่อบ้านเนี่ยมีรายได้อะไรให้ยัดเข้าไปให้หมดเลยนะครับมีรายได้อะไรบ้างเนี่ยเช่น โอ ที นะครับ overtime โบนัสนะครับเงินนอกเงินจากรายได้อื่นๆต่างๆนานาเนี่ยให้ใส่เข้าไปหมดเลยแต่อย่างนี้ฮะเรียนตามตรงเลยนะครับว่าธนาคารนะครับเขาไม่ได้พิจารณารายได้ทุกตัวที่เรายื่นไปนะไม่ใช่ว่าเรารวมกันได้แสนยื่นไปแล้วเขาเอาแสนมาเป็นรายได้ต่อเดือนเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือผมอธิบายหลักอธิบายแก่นให้ฟังก่อนนะครับว่ารายได้หลักที่ธนาคารเขาจะเอามาพิจารณาครับจะเป็นรายได้ที่มีความมั่นคงสูงสุดนะครับมันคือรายได้จากเงินเดือนนะครับหรือรายได้จากการประกอบธุรกิจที่มีการจดทะเบียนแน่นอนแล้วจริงๆนะครับไอรายได้อย่างเช่นขายของใน Shopee ได้เท่านี้เดือนนี้ขายได้ ห้าหมื่น บาทเอามายื่นร่วมด้วยเนี่ยไออย่างเงี้ยไม่นับแน่นอนนะครับหรือแม้กระทั่งบางแบงค์นะครับ โอ ที ก็อาจจะให้แต่ให้ไม่เต็มร้อยเช่นสมมติ โอ ที เราได้เพิ่มมาเดือนละหมื่นเขาอาจจะให้แค่ สองพัน หรือ สามพัน อันนี้ก็เป็นเคส by เคสไปนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะฮะว่ารายได้บางตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็น โอ ที โบนัสนะครับเงินนอกเนี่ยธนาคารเขาอาจจะไม่พิจารณาให้เราดังนั้นเมื่อธนาคารเขาไม่พิจารณารายได้อื่นๆเนี่ยทำให้รายได้ต่อเดือนของเราลดลงมาถูกไหมดังนั้นวงเงินที่เราจะไปขอสินเชื่อเนี่ยมันก็จะไม่ได้สูงมากขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยมันจึงสำคัญตอนที่เราไปประเมินความสามารถในการผ่อนของเราอะครับ ทางที่ดีนะถ้าให้ผมแนะนำนะครับพยายามเลี่ยงรายได้บางตัวที่มันไม่มีความมั่นคงออกไปนะครับเอารายได้ที่เป็นรายได้จริงๆครับรายได้ที่เป็นเงินเดือนจริงๆเนี่ยนะฮะในการคำนวณเงินผ่อนแบบนี้จะดีกว่านะครับแต่ตรงนี้ผมต้องบอกอีกทีนะครับว่าไม่ใช่ว่าธนาคารเขาจะไม่คิดเลยนะหลายๆธนาคารก็รวมให้เรานะเป็นเงิน โอ ที เขาก็คิดให้นะครับหรือเงินโบนัสเขาก็มารวมให้รวมและเฉลี่ยเป็นรายเดือนให้ก็มีเหมือนกันแต่นะฮะมันก็ไม่ใช่ทุกธนาคารไปนะฮะและถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะถ้าเกิดว่าเราวางแผนจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยไอการคิดคำนวณรายจ่ายครับถ้าเป็นผมแนะนำนะผมไม่อยากให้เอาเงินพิเศษพวกนี้มาคิดด้วยผมอยากให้เราพิจารณาว่ารายได้หลักจริงๆต่อเดือนเราเป็นเท่าไหร่มากกว่านะเพราะ โอ ที หรือโบนัสนะครับผมอยากถามเพื่อนๆกลับจังเลยว่ามันมีทุกเดือนจริงหรือเปล่านะฮะยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะยิ่ง เศรษฐกิจโลกภาวะการตลาดการแข่งขันเป็นแบบนี้นะ การลด โอ ที หรือการไม่มีโบนัสเนี่ยเป็นเรื่องที่เบาที่สุดแล้วที่เราอาจจะได้มาแล้วถูกไหมบางคนหนักหนาถึงขนาดโดน lay off ก็มีโดนตัดเงินเดือนเลยก็มีดังนั้นเนี่ยไอรายได้ที่ไม่มั่นคงอย่างเช่น โอ ที กับโบนัสเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆนึกว่ามันเป็นโบนัสแถมพิเศษนะครับซึ่งถ้าได้มาเราเอาไปโปะดีกว่านะทำให้บ้านมันหนี้หมดเร็วขึ้นดีกว่าเรื่องที่สามครับที่อาจจะทำให้เรากู้บ้านไม่ผ่านคือเรื่องประเภทของรายได้ครับซึ่งแหล่งประเภทของรายได้เนี่ยผมแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆเลยนะฮะคือหนึ่งพนักงานเงินเดือนกับสองคือเจ้าของกิจการฟรีแลนซ์คนทำอาชีพอิสระนะครับสองแบบนี้เป็นหลักในส่วนของพนักงานเงินเดือนครับต้องบอกว่าไม่เป็นห่วงอะไรเลยฮะการกู้สินเชื่อเนี่ยถ้าเราประเมินรายได้ดีภาระหนี้ไม่มากเกินไปวงเล็บใหญ่ๆว่าถ้าภาระหนี้ของเราไม่สูงจนเกินไปนะครับโอกาสการกู้ผ่านนั้นง่ายมากง่ายกว่าผู้ประกอบการง่ายกว่าคนทำอาชีพอิสระเยอะมากๆครับแต่ที่จะมีปัญหากันส่วนมากเนี่ยคือผู้ประกอบการคนทำอาชีพอิสระนี่แหละครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะการประเมินรายได้ของธนาคารเนี่ยเขาจะแตกต่างจากพนักงานประจำเยอะมากเลยนะครับยกตัวอย่างเห็นภาพง่ายๆเลยเช่นผมเป็นพนักงานประจำผมมีเงินเดือน ห้าหมื่น บาทกับผมเป็นเจ้าของธุรกิจผมมีรายได้ต่อเดือน ห้าหมื่น บาทนะครับพนักงานประจำเนี่ยนะฮะ ห้าหมื่น เนี่ยเขาก็คิดเป็นรายได้เต็มไปเลยธนาคารถือว่าโอเคนาย เอ เนี่ยมีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนจบไปเลยแล้วก็ไปคิดเลยว่าเขากู้ได้เท่าไหร่แต่เจ้าของธุรกิจคนทำอาชีพอิสระครับเรายื่นรายได้ไปว่า ห้าหมื่น บาทธนาคารเขาไม่ได้เอาไอ้ ห้าหมื่น เนี้ยมาเป็นรายได้ของเรานะครับเขาจะไปหักนะฮะหักส่วนต่างหักค่านู่นค่านี่อีกนะฮะโดยส่วนมากนะครับที่ไปคุยมาเนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะมันจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อะครับโดยส่วนตัวนะที่ผมเคยไปกู้มาผมโดนหักเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ รายได้หมื่นนึงเหลือแค่ สองพัน นะครับนะแบงค์คิดแค่ สองพัน แล้วก็ไปคำนวณว่าเราจะกู้ได้เท่าไหร่ประมาณนี้ซึ่งไอ้เรท ยี่สิบถึงสี่สิบ เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับหนึ่งคือความน่าเชื่อถือของเราแล้วก็ประเภทธุรกิจแล้วก็มีอื่นๆอีกนะฮะดังนั้นเนี่ยให้จำไว้ละกันว่าสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระนะครับทำฟรีแลนซ์นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยรายได้ที่คุณยื่นไปอะครับจะไม่ใช่รายได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ธนาคารเขาพิจารณามันจะโดนหักออกมาครับถ้าเผื่อใจไว้แบบเผื่อไว้เลยอ่ะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าผมมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ผมให้เผื่อไว้เลยเพราะผมก็โดนเลขนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แสนหนึ่งเขาก็พิจารณาแค่ สองหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งจริงๆในเรื่องที่นอกเหนือจากรายได้อะครับมันยังมีเรื่องเอกสารอื่นๆนะฮะที่จะต้องมาประกอบการพิจารณาในส่วนของลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการแล้วก็อาชีพอิสระนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะในคลิปนี้ขออนุญาตไม่ลงดีเทลแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำอีกคลิปหนึ่งให้นะก็คือคลิปการยื่นกู้ขอสินเชื่อสำหรับเจ้าของธุรกิจนะฮะหรือคนทำฟรีแลนซ์เนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำคลิปนั้นให้อีกทีหนึ่งนะครับก็เอาเป็นว่าสรุปอย่างนี้ครับประเภทรายได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานประจำนะฮะขออย่างเดียวคุณอย่าไปสร้างหนี้เกินตัวรายได้คุณถึงเกณฑ์แค่นี้คุณกู้ผ่านแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับคุณจะต้องประเมินรายได้ไว้นิดนึงนะว่ารายได้คุณจะไม่ได้โดนคิดจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับและคุณจะต้องมีเอกสารต่างๆที่ต้องไปยื่นเยอะพอสมควรการเตรียมตัวขอสินเชื่อก็จะเยอะแล้วก็ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ประกอบการเรื่องที่สี่ครับที่จะทำให้เรากู้บ้านไม่ผ่านนั่นก็คือภาระหนี้ของเราเยอะเกินไปครับหลังจากจบส่วนแรกนะครับที่เป็นเรื่องรายได้ไปแล้วไอ้สามข้อแรกคือเรื่องรายได้ถูกไหมทีนี้มาเรื่องหนี้สินบ้างนะครับนอกเหนือจากรายได้เนี่ยธนาคารเขาต้องอยากรู้อยู่แล้วครับว่าเรามีหนี้สินอยู่เท่าไหร่นะครับเพราะถ้าเรามีหนี้สินเยอะและเราไปกู้บ้านเพิ่มเข้ามาเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าบ้านให้เขาถูกไหมฮะซึ่งรายจ่ายที่ธนาคารเขาจะรับรู้นะครับก็จะเป็นพวกฟิกคอร์สต่างๆครับเช่นหนี้รถยนต์หนี้บัตรเครดิตนะฮะสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดรวมไปถึงหนี้กยศด้วยนะก็เข้าเครดิตบูโรหมดแล้วไอ้พวกนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือภาระหนี้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะวางแผนซื้อบ้านนะสิ่งที่เราไม่ควรทำไม่ควรทำมากๆเลยนะครับคือการสร้างภาระหนี้เกินตัวนะหรือการกินอยู่ใช้จ่ายที่มากจนเกินพอดีการสร้างหนี้บริโภคที่เยอะเกินไปหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลตัวไหนตัดได้ให้ตัดออกไปนะครับเพราะหนี้พวกนี้ดอกแพงมากนะครับดอกเยอะมากๆแล้วก็มันจะเพิ่มภาระในการผ่อนชำระให้เราด้วยนะย้ำอีกทีว่าถ้าอยากมีบ้านตัวไหนตัดได้ก็ตัดตัวไหนปิดได้ก็ปิดไปนะครับซึ่งโดยส่วนมากแล้วครับธนาคารอ่ะเขาจะกำหนดนะฮะสัดส่วนหนี้สินต่อรายได้เนี่ยไม่ให้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆว่าถ้ารายได้ต่อเดือนเราร้อยบาทเนี่ยเราต้องมีหนี้สินไม่เกินสี่สิบบาทนะครับมันจะถึงเกณฑ์ที่ธนาคารเขาจะปล่อยกู้ให้เราดังนั้นเนี่ยก็ลองไปพิจารณากันดูนะฮะว่าแต่ละเดือนเนี่ยเรามีหนี้สินอยู่เท่าไหร่สัดส่วนเป็นเท่าไหร่ของรายได้ของเรานะครับก็ลองไปพิจารณากันเหตุผลที่ทำให้เรากู้บ้านไม่ผ่านข้อที่ห้านะครับก็คือติดค้ำประกันให้กับคนอื่นครับจริงๆประเด็นการค้ำประกันเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าเห็นใจและก็น่าสงสารมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไปค้ำประกันให้กับเพื่อนกับญาตินะฮะและคนคนนั้นเนี่ยเบี้ยวหนี้ผิดนัดชำระหนี้นะจนทำให้ภาระความรับผิดชอบเนี่ยมันส่งต่อมาให้ผู้ค้ำประกันอย่างเรานะฮะก็อันนี้ก็น่าสงสารมากๆเลยนะฮะแล้วก็เห็นใจนะฮะแต่สิ่งที่อยากให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าไอการที่เราไปค้ำประกันให้คนอื่นและเขาผิดนัดชำระหนี้เนี่ยไอ้หนี้ก้อนนั้นน่ะมันจะไม่โดนนะฮะเข้ามาบันทึกอยู่ในเครดิตบูโรของเรานะอ่ะอันนี้เข้าใจตรงกันก่อนสมมุติต่อให้เขาเบี้ยวหนี้กี่ล้านก็ไม่รู้แหละไอ้หนี้ก้อนนั้นน่ะมันจะไม่ได้ถูกบันทึกว่าเป็นหนี้ในเครดิตบูโรของเราดังนั้นเรายังฟรีอยู่เพียงแต่ตามกฎหมายครับหน้าที่และภาระการรับผิดชอบเนี่ยเราจะต้องไปรับผิดชอบไอ้หนี้ก้อนนั้นให้เขาแค่นั้นเองครับและนะครับการขอสินเชื่อบ้านนะฮะธนาคารเนี่ยเขาก็จะดูด้วยว่าเราเนี่ยเคยไปค้ำประกันให้ใครหรือเปล่าและไอ้คนที่ค้ำเนี่ยทำหนี้เสียหรือเปล่ามันเป็นอีกหนึ่ง checklist ครับที่เขาจะพิจารณาให้เรานะดังนั้นจริงๆแล้วนะครับถ้าใครติดตามผมมาเรื่อยๆนะผมจะพูดบ่อยมากเลยนะฮะว่าเรื่องการเงินน่ะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะ เราไม่ควรให้ใครยืมเงินหรือแม้กระทั่งว่าเราไม่ควรค้ำประกันให้ใครเลยนะเพราะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงๆเราทุกคนนะมีหน้าที่รับผิดชอบนะฮะฐานะทางการเงินของตัวเราเองนะครับไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นนะฮะไม่ควรไปสร้างภาระไม่ควรไปสร้างความลำบากใจให้กับคนอื่นดังนั้นนะถ้าเลี่ยงได้นะครับเลี่ยงเถอะนะฮะไม่ว่าจะให้ใครยืมเงินหรือให้ใครค้ำประกันนะครับคือผมเข้าใจนะว่าในสังคมไทยมันยากนะเพราะว่ามันก็มีแบบเรื่องพี่น้องต้องช่วยกันเพื่อนฝูงต้องช่วยกันแต่ในมุมผมผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงๆนะฮะและเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทั้งเขาเกิดปัญหาและเราเกิดปัญหาเราจะไม่ทำเรื่องพวกนี้นะครับก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับสำหรับใครนะที่ยังไม่รู้ว่าการค้ำประกันคืออะไรนะและมันต่างกับการกู้ร่วมยังไงบ้างผมเนี่ยเคยได้ทำคลิปนะครับใน YouTube Channel เรื่องการกู้ร่วมกับการค้ำประกันต่างกันยังไงบ้างนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับกดด้านบนนี้ครับเพื่อเข้าไปดูได้เลยครับข้อหกนะครับที่จะทำให้เรากู้บ้านไม่ผ่านนั่นก็คืออายุงานของเรายังไม่ถึงเกณฑ์นะครับปัจจัยเรื่องอายุงานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะที่ธนาคารเขาต้องอยากรู้อยู่แล้วล่ะว่าไอคนที่มาขอสินเชื่อกับเขาเนี่ยมีอายุงานมากน้อยขนาดไหนครับหนึ่งปีสองปีหรือเพิ่งทำมาสองเดือนหรือแม้กระทั่งเราเป็นฟรีแลนซ์เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับธนาคารเขาก็ต้องอยากรู้ว่าเราประกอบธุรกิจมานานขนาดไหนแล้วนะครับเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับอายุงานที่ส่วนมากธนาคารเขาขอเนี่ยก็จะเป็นประมาณสองปีถึงหนึ่งปีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะครับโดยส่วนมากผมให้ร้อยละเก้าสิบ เก้าสิบห้าเลยนะฮะ เราจะต้องจดทะเบียนพาณิชย์มาอย่างน้อยสองปีนะครับและจะต้องมีการนำส่งงบการเงินจะต้องมีการยื่นเสียภาษีตลอดสองปีนี้แล้วไปยื่นกู้นะฮะโอกาสผ่านเยอะมากๆถ้ายังไม่ถึงสองปีนะครับน้อยธนาคารมากๆนะที่เขาจะพิจารณาให้เราดังนั้นแล้วครับก่อนเราจะไปยื่นขอสินเชื่อเนี่ยเราต้องเตรียม period ตรงนี้ไว้ด้วยนะเราดูก่อนว่าหนึ่งเราเป็นพนักงานประจำไหมถ้าพนักงานประจำทำไปให้ครบปีหนึ่งก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับสองเราเป็นเจ้าของธุรกิจไหมถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะต้องทำธุรกิจไปสองปีก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราไปก่อนนะครับแน่นอนว่ามันไม่ตรงตาม criteria ธนาคารเขาก็ reject แต่แรกเขาไม่ได้พิจารณาแต่แรกเลยนะครับก็วางแผนเผื่อกันไว้นะครับข้อเจ็ดนะครับที่จะทำให้เรากู้ธนาคารไม่ผ่านนั่นก็คือเราไม่มีเงินเก็บเงินออมเลยจริงๆประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ได้รับการถกเถียงกันมาอย่างยาวนานมากๆนะฮะว่าการกู้บ้านเนี่ยไอ้เงินเก็บที่มีติดบัญชีเนี่ยครับมันมีผลให้การกู้ผ่านหรือการกู้ไม่ผ่านด้วยหรือเปล่านะครับคืออย่างนี้จากที่ผมได้ไปคุยกับพนักงานสินเชื่อมาหลายๆที่นะครับเพื่อนๆผมที่เป็นสินเชื่อเนี่ยนะฮะเขาก็บอกตรงกันนะครับว่าไอ้การที่จะ approve หรือไม่ approve อะครับ มันไม่ได้เอาเรื่องเงินออมในธนาคารเป็นหลักหรอกนะฮะอ่าอีกทีนะเงินออมในธนาคารนะครับมันไม่ใช่เกณฑ์หลักในการ approve หรือไม่ approve แต่เงินออมอะครับจะเป็นคะแนนบวกให้เราเช่นลูกค้า A มามีเงินออมเงินเก็บ statement เห็นเลยว่ามีการเก็บเงินเท่านี้เท่านี้เดือนทุกเดือนกับนาย B เดินมาเงินในธนาคารมีเลขหลักหน่วยนะฮะสองคนนี้มาโอเค criteria แรกที่เขาจะดูก็คือรายได้กับภาระหนี้สินก่อนนะครับแต่พอ criteria ถัดไปที่เขาจะดูเนี่ยครับก็คือเรื่องเงินออมนี่แหละว่าเฮ้ยนาย A มีเงินออมนะดังนั้นเอาคะแนนบวกไปนะฮะคะแนนบวกเนี่ยมันจะช่วยให้เราผ่านได้ ง่ายขึ้นและผ่านได้วงเงินที่เยอะขึ้นนะครับมีโอกาสได้นะอันนี้คือที่ธนาคารเขาบอกผมมานะครับดังนั้นเนี่ยที่ผมบอกอยู่ตลอดเวลาครับว่าเราจะซื้อบ้านนะครับวางแผนจะซื้อบ้านเนี่ยมันจะต้องมีเงินเก็บเงินออมนะนะฮะจะต้องมีการวางแผนวางเงินสำรองนะนี่แหละครับมันเป็นผลบวกในการขอสินเชื่อนะฮะทำให้เรามีโอกาสผ่านได้มากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้ในเรื่องเงินออมครับและเรื่องที่แปดนะครับเรื่องสุดท้ายและที่จะทำให้เรากู้ธนาคารไม่ผ่านนั่นก็คือวินัยทางการเงินเราไม่ดีหรือเราติดเครดิตบูโรนั่นเองครับจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอีกหัวข้อหนึ่งเลยนะจริงๆทั้งแปดข้อที่พูดมาเนี่ยก็สำคัญทั้งนั้นแหละนะครับแต่ข้อนี้มันเป็นตัวที่บ่งบอกเลยนะว่าเราเนี่ยเป็นลูกหนี้แบบไหนนะครับประวัติการผ่อนชำระเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเช่นเรารูดใช้บัตรเครดิตเราจ่ายตรงเวลาทุกงวดหรือเปล่าหรือมีการจ่ายขั้นต่ำมีการเบี้ยวถึงดิวแล้วไม่จ่ายอีกห้าวันค่อยไปจ่ายหรือเปล่านะครับพวกนี้มันจะถูกบันทึกไว้ในข้อมูลเครดิตบูโรหมดเลยนะครับย้ำอีกทีว่ามันหมดเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยทำอะไรไว้นะครับโดนบันทึกไว้หมดอยู่แล้ว การรักษาวินัยทางการเงินให้ดีนะครับการรูดเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นจ่ายตรงเวลาเนี่ยเป็นหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ธนาคารเขาจะพิจารณาว่าจะให้ไอเนี่ยมันยืมเงินหรือไม่ยืมเงินดีคิดภาพตามสิครับมีเพื่อนมายืมเงินน่ะแต่เรารู้ว่าไอ้เพื่อนคนนี้เบี้ยวคนอื่นเละเทะไปหมดเลยครับเราอยากให้เขายืมเงินไหมฮะเนี่ยครับมันก็เหมือนกันธนาคารเขาเป็นองค์กรใหญ่ขนาดนี้เขาย่อมต้องการรู้อยู่แล้วว่าไอ้คนเนี้ยที่มายืมเงินเนี่ยมันเป็นคนแบบไหนวินัยทางการเงินมันเป็นแบบไหนนะครับดังนั้นการใช้จ่ายต่างๆนะครับการรูดสินเชื่อการรูดบัตรเครดิตการใช้หนี้ต่างๆเนี่ยเน้นย้ำนะครับว่าใช้เท่าไหร่ จ่ายเท่านั้นมีสติทุกครั้งก่อนใช้อย่าผิดนัดชำระอย่าชำระขั้นต่ำนะครับใช้จ่ายเท่าที่รูดเท่าที่จ่ายไหวนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเครดิตทางการเงินของเราจะดีมากๆนะครับโอกาสการกู้บ้านผ่านมันก็จะมีสูงขึ้นไปด้วยครับอ่าโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับทั้งแปดข้อที่ผมพูดมาเนี้ยผมย้ำอีกทีว่าเป็นเกณฑ์หลักเลยนะถ้าเราอยู่ใน หนึ่งถึงแปด ข้อนี้ข้อใดข้อหนึ่งก็แล้วแต่ให้ไปแก้ไขซะนะครับเพราะธนาคารเขาจะเอาเกณฑ์เหล่านี้ครับมาพิจารณาในการปล่อยวงเงินสินเชื่อให้กับเรานะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะวางแผนกู้ซื้อบ้านกันอยู่นะอย่าไปทำนะครับ มีระเบียบวินัยทางการเงินเตรียมพร้อมเตรียมวางแผนให้ดีนะครับจริงๆการกู้บ้านมันไม่ได้เรื่องยากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าไม่เตรียมตัวนะครับมันก็ยากแล้วก็ปวดหัวมากๆครับซึ่งถ้าเราเตรียมตัวตามที่ผมพูดมาเนี่ยโอกาสผ่านมันก็จะเยอะมากๆเลยนะครับผมฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านหลังแรกนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนับหนึ่ง สอง สามไม่ถูกนะครับไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครดีไม่รู้ว่าจะต้องดูยังไงผมเนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอในซีรีส์ How to ซื้อบ้านหลังแรกไว้ครับในคลิปนี้เนี่ยจะอธิบายละเอียดเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่ว่าบ้านหลังแรกดูยังไงพิจารณายังไง location ดูยังไงแบงค์เลือกยังไงนะครับอธิบายเป็น step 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 หมดเลยนะครับถ้าใครอยากรับชมนะครับสามารถกดด้านบนนี้ครับเพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับต้องขอบคุณนะครับที่อยู่กันมาจนถึงตอนท้ายนี้นะฮะก่อนจากกันไปครับฝากกด subscribe ช่อง Guru Living เพื่อจะรับชมคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์และการเงินทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับเวลา สองทุ่มใน YouTube Channel นี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับหรือจะติดตามผมได้ทางช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Guru Living TikTok Channel Guru Living นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ